เพื่อน
กินหนาก่อน
เอ้ยเอ้ยไปแล้วไปแล้วเอ้ยไปแล้วไปแล้วจะถึงครับจะถึง พาพ่อเปาวิ่งอ้อมรถ เอา เอ้ย
ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว
สวัสดีค่ะ เอ้ยเอ้ยแม่สวัสดีนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเปาตามติดชีวิตช้างนะคะ
ตามตามตาม
โอ้โหโอ้โห ฟาดงวงฟาดงางครับ เฮ้ย
กูนะ
เฮ้ย
กูนะ
ดูโอ้ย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 
อ๋อ เย็นยังไงบัด
เอาไปอยู่ใต้ท้องแม่แล้ว ไปอยู่ใต้ท้องแม่แล้ว อยากก็แสบแท้ครับ
ลุกว่าได้ได้บ่านี้แต่เบิ่งเด้อ ลุกว่าได้บัดนี้
เอ็นดูจริงๆเลยนะคะเอ็นดูจังเลยโอ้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 
ไปแล้วไปแล้วเสียงเสียง
อยากช่วยคุณตานะคะ ช่วยป่วนครับ ไปเลยไปเลย ไอ้คุณตาตีตูดช้างหน่อยเด้อป่วนนี่ ดื้อ คุณตาว่าอย่าดื้อเด้อ เออมาคุณตาสิทำความสะอาด
เลี่ยงได้ไปเลยตัดจำเลย
แม่เตรียมใส่รองเท้าดีๆนะคะคุณแม่มัดเชือกรองเท้าให้ดีนะคะ
เตรียมเรียนเนาะ
ค่ะเตรียมวิ่งค่ะมิ่งจะพร้อมป่วนแล้วครับมิ่งจะพาป่วนครับ เดี๋ยวหางชี้ตลอดเวลานะคะคุณแม่ดู เป็นไง
เนี่ย
ขาหลังนี่
เรื่องยังไง
หมวกแม่คือไปเก็บ <laughs> มันดึงขาดเลยปดบักหนึ่ง
เดี๋ยวหมัดลิงกันวะจังตามเสียงไง
อันมาอ่ะขายไอติมก่อนครับขายไอติมก่อน
เฮ้ย
โอ้ยขาหลังขาหลัง เกือบแล้ว
เกินไปแล้วนะ
เกือบพ่อเปาไข่แตกแล้ว
เกินไปแล้วเกินไปแล้ว นี่อย่างวะ นี่คือมาขาหลังกันซื้อ
อ่ะเป่าเป่าเป่า
ตักเปล่า
พูแล้ว
ตักเปล่า
ตักน้ำแล้ว
ตักอยู่ดิ
เก้าอี้มีตัวใดบาดเจ็บบ้างเมื่อกี้
ตักนะเป่ามันตัก
โอ้เก็บไม่ให้เก็บไม่ให้โอ้เก่งมากเก่งมากครับ
ตัก เป่าสูงเป่า
หางดูหางค่ะ
เป่า
เออ
อยู่ออกขึ้นเลย อยู่ออกแล้ว
อ๋อ
ท้ายของเสียออกขึ้นแล้ว
ถ้าปลาจะออกใช่ไหม
ขึ้นสองแล้วนะ ออกขึ้นสองแล้วนะตั้งจ้าเลย
เฮ้ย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 
ยุ่มดากยุ่มแล้ว ดากยุ่มแล้วเบิ้ง อึดอึด
เราก็จะ อ๋อ ตูดออกไหมตูดออกไหม
เดี๋ยวเบิ่งตูดรุ่นตูดต่อกัน
<laughs>
กำลังขับน้ำออกไปอยู่ ของเก่าก็สิออกแล้วบัดนี้ น่าสิออกอยู่วะ ยกหางขึ้นแล้ว
กำลังเบ่งอยู่ค่ะเอ้ยเบ่งแล้วเบ่งแล้ว
<laughs>
เตะ ขี่เจ้าของ
เฮ้ย
เป็นอะไรมิ่งเส้นกระตุกเหรอ
ออกก้อนเดียวนะ เอาออกเดียวออกเดียวออกเดียว
เอ้ย ออกอีกแล้วค่ะ
อย่าบอกกันข่อยว่าย่านขาหลังวะ
สบายครับสบายท้องมากเลย
ที่ ยายเฮียนอยู่
อุ้ยดูคำนั้นโอ้
โอ้เปียก
ย
เฮ้ยมาขี่ไก่เฮียนกู เฮ้ยเฮ้ย
กระจุยกระจายหมดเลยมิ่งรีบไปเก็บแล้ว
ไอ้น้ำเก็บกันไอ้น้ำเก็บกันอุ้ยเดี๋ยว
แม่เตะ
โอ้ย
เตะของตัวเองทำไม
ขี่เรายังมาตีอีกอยู่ ซ้อมกันไว้
นั่งเล่นอยู่นี่แหละนั่งเล่นอยู่นี่เด้อ คอยพ่อเปา คอยพ่อเปาทำความสะอาดก่อนครับเอ้ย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  สวัสดีครับสวัสดีครับ
อยู่
เดี๋ยวพ่อเปาจะพาอาบน้ำแต่งตัวหล่อๆนะครับ ไปแล้วต้นอ้อย ไปแล้วเด้อ ไปแล้วเด้อ
โอ้ แน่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 เอ็มดินะ
ขอมัดหนึ่ง มาเด้อมาเด้อมาเด้อ มาเด้อ อุ้ยเสียงรถ เสียงรถผู้ใดมาครับ
หุ่นเราหุ่นเรา
เสียงรถผู้ใดมาเฮ้ย ได้ยินมาเนาะ
ข้ายำอยู่
สงสัยไหม อุ้ย
กำลังฟังอยู่
ดูค่ะแม่เขาตั้งใจฟังนะคะ ดูยืนนิ่งเลย เออ
ห้อง
บอกดังๆเลยเร็ว เพื่อน
กินหยาก็
เอ้ยเอ้ยไปแล้วไปแล้วเอ้ยเอ้ยไปแล้วไปแล้วคิดถึงครับคิดถึง 4 คูณ 100ครับ4 คูณ 100อู้หู เฮ้ยเอ้ยพ่อก่อนมาแล้วพ่อก่อนไม่เย็นมาแล้วครับดีใจจังเลย ดูช้างน้อยดีใจค่ะแม่ดู
เบา เฮ้ย
เฮ้ย
เบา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 
พ่ออ้วน พ่ออ้วนครับโอ้ยโอ้ยดูดูดู วิ่งอ้อมรถเลย เร็ว ทำเสียงก่อนเร็ว
เสียงก่อน
อู้
เสียงก่อนเร็วเร็วเร็ว กูด่าห้วนนี่บัดนี้
พ่ออ้วนทำเสียงก่อนพ่ออ้วน
อู้
เร็วเร็ว
ตั้งรักตั้งรักตั้งรัก
ตั้งรักครับเตรียมแล้วเตรียมแล้ว
ตั้งรัก
อุ้ย
ตั้งรักอย่างเดียววะอุ้ย
ดีใจดีใจครับอุ้ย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 
อุ้ย
อยาก
ไปเถอะ
โอ้ยเอา ตำก็ไปรถนี่เฮงแต่ห่างอยู่ พาพ่อเป่าวิ่งอ้อมรถ เอา เฮ้ย พ่ออ้วนจะไปใส่นี่ พ่ออ้วนจะไปใส่นี่เอาให้ผมขึ้นน้ำกระจกเด้อไปทางไหนเรา
เบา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  ไปเร็วไปเร็ว
พ่ออ้วนพ่ออ้วน
เอามันจะตำรถ
ให้แม่ชมดู ลูกช้างพาพ่อ วิ่งอ้อมรถนะคะนี่ ไปเอาหยามาเล็ดเอาไปให้แม่แล้วเล่า อุ้ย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  ไปแล้วพ่ออ้วนโอ้ยโอ้ยดูวิ่งไม่กลัวเจ็บเลยนะคะนี่ เออ พ่ออ้วนครับ
เอา
พ่ออ้วนมียังให้ผมกินบ่นี่ พ่ออ้วนมียังไม่ผมบ่นี่
เรียนจำรถเก็บเรียน
วิ่งอ้อมรถนะคะโอ้ยนอมิงเนาะ แล้ววิ่งตามรถอีก
พอ
เดี๋ยวสมองเบลออีกได้มิง อะไร ได้อะไร
กินบุรี
ดูวิ่งตามพ่ออ้วนวิ่งตาม
เดี๋ยว ไปเรียนงานแล้ว
ไม่เล่นยาไม่เล่นยาอีกแล้ว
นี่แหละเขาจะขอไหม
โอ้ยเนาะ
ตามแน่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  ถอยหลังแจ๊กแจ๊กปุ๊บ
มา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 จะไปไหนนั่น ออกมาออกมางูเด้องูเด้องูเด้อ
ไปเล่นเต้นไง ไป คุณแมวเจ้าของออกไปกินด้วยคุณ เอาไปกับว่ากินเอาไปเล่น นี่มา เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อระวังเด้อระวังเด้อ ระวังเด้อ
ก่อนอื่นก็ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณที่มีความรักความห่วงใยนะคะ คำไหนพูดจาไม่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ รับชมคลิปหน้าด้วยนะคะ คลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
เฮ้ยระวังระวังระวัง ระวังพูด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 